เดี๋ยวเราจะมาเก็บเสาวรสกันวันนี้ วันนี้พอเรามาเนี่ยเสาวรสอะร่วงหล่นเต็มพื้นเลยอะเดี๋ยวเราจะมาเก็บเสาวรสกัน ซึ่งเสาวรสอะ ถ้ามันแก่ มันสุก มันเต็ม มันแก่เต็มที่แล้วอะมันจะร่วงเอง เราจะเก็บลูกที่หล่นร่วงเองอย่างเงี้ย รสชาติมันจะหวาน มันจะหวาน หวานกว่าที่เราไปเด็ดที่ต้น ร่วงเหมือนไข่ไก่เลยอะ อันนี้เป็นเสาวรสที่เราปลูก เราปลูกโดยธรรมชาติโดยไม่ได้ใช้สารเคมีใด ๆ ทั้งสิ้น เราปลูกโดยให้เขาออกลูกเองโดยตามธรรมชาตินั่นเราเห็นอยู่ข้างบนหนึ่งลูก เราเห็นอยู่ข้างบนหนึ่งลูก ว้าว เยอะเหมือนกันน่ะ อันนี้จะเป็นเสาวรสนี่ที่เราเก็บได้ ซึ่งรสชาติเขาก็ จะหวานไม่เปรี้ยวมาก เราก็จะมาใส่น้ำผึ้งกิน ซึ่งพอกินแล้วอะก็รู้สึกว่า ขับถ่ายดีระบาย แล้วเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง แล้วก็แคลเซียมสูง อร่อยนะ